สวัสดีครับ ตามคนตามงานตามการปฏิบัติภารกิจราชการนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายชโลธรผาโคตรและนายประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการในจังหวัดสระบุรีทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายและโครงการต่างๆของจังหวัดสระบุรีและนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านของสังคมเศรษฐกิจความมั่นคงแห่งรัฐและเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินพระราชทานเพื่อช่วยเหลือสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเมื่อครั้งที่ผ่านมา ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองณวัดป่าท่าพงตำบลตะกุดอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาปั้นสุภาพสตรีเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่นได้มีการจัดอบรมหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมแก่กลุ่มผู้นำสตรีในจังหวัดสระบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเรียกประชุมทุกส่วนราชการเตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งและอุทกภัย ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะปัญหายาเสพติดจังหวัดสระบุรีเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติกำหนดให้มีการผลักดันดำเนินการให้บังเกิดผลภายใน1 เดือนตามกลยุทธ์7แผน4ปรับ3หลักและ6เร่ง กองบังคับการอส.จังหวัดสระบุรีจัดพิธีทำบุญทางศาสนาและปฏิญาณตนของสมาชิกอส.เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนซึ่งปีนี้เป็นปีที่58หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเรารักสระบุรีเดือนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการออกพบปะกับพี่น้องประชาชนพร้อมกับขยายผลนำนโยบายของรัฐลงไปสู่พื้นที่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่องที่อำเภอวิหารแดงพร้อมกับหิ้วปิ่นโตล้อมวงรับประทานอาหารเย็นร่วมกับชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง ไปเริ่มกันที่คุณหญิงอัมพรมีสุขประธานฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เดินทางมามอบเงินพระราชทานเพื่อช่วยเหลือสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีจำนวน5โรงเรียนโดยได้มีการมอบเงินให้โรงเรียนละ 200,000 บาท ได้แก่โรงเรียนวัดราชบำรุงอำเภอหนองแค โรงเรียนวัดหนองโพอำเภอวิหารแดง โรงเรียนวัดหนองมน โรงเรียนวัดบ้านลีอำเภอดอนพุธและโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์อำเภอหนองโดน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบนิกรอย่างหาที่สุดไม่ได้และนำมาซึ่งความปลาบปลื้มแก่ประสบนิกรชาวจังหวัดสระบุรีเป็นอย่างยิ่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์ในการประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองตามโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะของมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานเพื่อถวายแด่พระมหาประเวศเขมสรโนเจ้าอาวาสวัดป่าท่าพงตำบลตะกุดอำเภอเมืองสระบุรี นายนิคมไวรัตพานิชรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเดินทางมาเป็นประธานเปิดการอบรมและปาฐกถาพิเศษให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมโดยมีกลุ่มผู้นำสตรีในจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมรับการอบรมที่มวกเหล็กเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ททั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจรวมทั้งสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชนที่สนใจและมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างแท้จริง ซึ่งกลุ่มสตรีจังหวัดสระบุรียังได้มีการร่วมมือในการจัดงานรวมพลังสตรีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั้งนี้เพื่อเป็นการระดมทุนช่วยเหลือเพื่อสมาชิกองค์กรสตรีสระบุรีและพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาด้วย นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้และการประชุมเตรียมความพร้อมในการรับมือการป้องกันภัยน้ำท่วมทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและผู้ประสบอุทกภัยให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์โดยมอบหมายให้ทางอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการจัดทำแผนโครงการพร้อมแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยกำหนดพื้นที่และแผนงานผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน จากนั้นได้มีการสั่งการให้หน่วยงานทุกหน่วยงานทั้งท้องถิ่นและส่วนราชการจัดทำแผนและบูรณาการทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะปัญหายาเสพติดจังหวัดสระบุรีได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล และได้มีการติดตามจับกุมสกัดกั้นอย่างเข้มงวดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเรียกประชุมหัวหน้าส่วนงานราชการผู้บริหารท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านและมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดลงนามความร่วมมือหรือการจัดทำ MOU ในระดับท้องถิ่นเพื่อให้เกิดการทำงานคู่ขนานทั้งการหาข่าวและการสร้างเครือข่ายและทางด้านของการปราบปรามยาเสพติดฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครอง ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการตรวจค้นกวาดล้างจับกุมอย่างเข้มงวด ซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติการวาระแห่งชาติ พลังแผ่นดินเอาชนะปัญหายาเสพติด ตามกลยุทธ์ 7 แผน 4 ปรับ 3 หลักและ 6 เร่ง เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรม อีกทั้งเพื่อเป็นการหยุดสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติด ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและความสงบสุขของประชาชน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบนโยบายและแนวทางการทำงาน ไว้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้กำกับสถานีตำรวจทุกแห่ง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ให้ดำเนินการปฏิบัติการอย่างจริงจังด้วยความถูกต้องเป็นธรรมตามหลักกฎหมาย ขณะเดียวกันทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการดำเนินการจัดโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธงนำคณะผู้บริหารส่วนราชการออกไปพบปะพูดคุยกับผู้บริหารสถานศึกษา และนักเรียนนักศึกษา เพื่อเป็นการติดตามการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนในโรงเรียนและสถาบันการศึกษาต่างๆ นายกองเอกถาวรพรหมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการประกอบพิธี วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนหรืออส.ปีที่ 58 ที่กองร้อยอส.จังหวัดสระบุรี โดยมีผู้บังคับบัญชาและสมาชิกอส.จากทุกกองร้อยเข้าร่วมพิธี และจัดให้มีพิธีทำบุญทางพระพุทธศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกอส.ที่ได้สละชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ประธานในพิธีได้อ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน พร้อมทั้งให้โอวาทและสมาชิกอส.ได้กล่าวปฏิญาณตน นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของชาวบ้าน พร้อมทั้งได้มีการนำบริการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกไปให้การบริการแก่พี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการดูแลปัญหาคุณภาพชีวิต อีกทั้งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น โดยโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข และโครงการเรารักสระบุรีน้องพี่ร่วมพัฒนา ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมเวทีการเรียนรู้ร่วมกัน เน้นบทบาทการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเอง อีกทั้งเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกให้เกิดการรักบ้านเกิดชุมชน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินโครงการเรารักสระบุรีน้องพี่ร่วมพัฒนา ที่อำเภอวิหารแดง ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ขอให้หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการในระดับอำเภอ ได้มีการขยายผลทฤษฎีแนวใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้เกิดสัมพันธภาพที่ดี ลดช่องว่างระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับภาคประชาชน
ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนโยบายของทางจังหวัดสระบุรีและนโยบายของทางรัฐบาล ทางนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมในการที่จะเสนอแนะแนวทางการพัฒนาจังหวัดสระบุรี ผ่านทางช่องทางการจัดรายการวิทยุกระจายเสียง ของทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ในรายการที่นี่สระบุรีทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 9 นาฬิกา และนี่คือการปฏิบัติภารกิจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนงานราชการในจังหวัดสระบุรี ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ และพบกันอีกครั้งในเดือนมีนาคม สวัสดีครับ